สำบายดีครับพี่น้องท่านผู้ชม ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ตลาดนัดโคกระบือชมพู่บุตร หรือตลาดน้องแก่ อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ดครับ เสาร์มื้อนี้เป็นเสาร์วันเสาร์ ที่เจ็ด เดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบแปด ครับ ครูมวลชนจะนำพาพี่น้องมาเบิ่งราคางัวราคาควาย ของตลาดนัดน้องแก่ของเฮาในเสาร์นี้นะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ หลังจากที่ มีฝนตกมาเมื่อคืนนะครับ สนามกระจืน ผู้ใดบ่ใส่บูทมากครับลำบากละมื้อนี้นะครับ ตอนนี้รถงัวกำลังเข้ามาครับ ลังไหลเข้ามาอยู่ งัวเข้ามาหลายครับ ชมบรรยากาศกับให้เพิ่นปักประชาสัมพันธ์จังไรก่อน สวัสดีครับพ่อลุง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แม่สาวและแม่แยกลูก
แม่สาวแม่สาวแม่ท้องแม่ท้อง
จักเดือนแล้ว
ท้องสี่เดือนแล้ว
สีจัดจัด สูงร้อยสี่สิบห้าบวก
ห้าสิบแล้ว
ร้อยห้าสิบ เปิดเจ้าบาทพ่อลุงตอน
เขาเปิดเศร้า
สองหมื่น
สองหมื่น
ไปเบิ่งเอาพี่น้องงวด
ซื้อมาสี่หมื่นห้า
ขายสองหมื่นเหมือนเนี่ย
ซื้อ
ต่อรองอีกเถอะดิ
สองหมื่น แต่ต่อได้อยู่ครับ ท้องสี่เดือน
ท้องสี่เดือน
สามหนึ่งท้องสามหนึ่ง
ท้อง เค เอฟ สามหนึ่งครับ
มีใบมีหลอดให้
ครับมีใบมีหลอดครบ รับประกันตำหนิ
รับประกันตำหนิครับ
ครับผม สีแดงจัดๆมันเป็นลูกไผ่เหรอ ตระกูล
อันนี้นี่พอได้ท้อง
พอในท้องไอ้ลูกในท้องครับ พอ เค เอฟ สามหนึ่ง เปิดไปสองหมื่นครับต่อรองได้ โตโตได้พอลูกบาท
ตัวดำ
ตัวดำจังบาท
ตัวดำสิบเจ็ด แม่สาวแม่สาว
แม่สาวตัวดำหมื่นเจ็ดครับ
อันนั้นหมื่นเจ็ด
ตัวนั้นก็หมื่นเจ็ด
หมื่นเจ็ด ตัวนั้นบ้านท้อง สาว
งัวสาวครับสูงร้อยสี่สิบ ตัวนั้นได้พอลุง
ตัวนั้นแม่น
อืม อืม ต่อรองได้อีก
แม่นครับ
มาจากไสพอลุง
สีสมเด็จ
สีสมเด็จ เอาไผมักน้ำเลือกเอาแม่ท้อง นี่มีใบมีหลอดครบ ประกันท้องพร้อม
ตัวตัวเอาก็ได้
ครับผม
เขาจะบาท
ฝากเบอร์โทรให้เพิ่นพอลุง
ศูนย์เก้าแปด หกห้าศูนย์เจ็ดสามสองสาม
เอามันมันครับมันมัน
เสียสีสมเด็จ
ครับผม ง่วงงามไผนอน
ห้าร้อยเด้อหนูจะได้เขียนบิลให้ ห้าร้อย
เสียงวดเจ้าเบิดตัวนี่ ตัวนั้นเอาเจ้าบาทอ่ะ
สามสี่สี่สิบสองครับ
สี่หมื่นสองลูกไผ่
ลูกไอ้ ยี่สามหนึ่งครับ
ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง แม่สาวแม่ทอง
หัวสาวเลย
งวดสาว
สาวที่หาที่หกเดือน
สูงร้อยเท่าไหร่
ร้อยสี่สิบเจ็ดสี่สิบเจ็ด
หล่นธรรมชาติ
เฮ็ดเขาครับ
อืม เงาดีอยู่ครับ แกงขาดี สี่หมื่นสอง ต่อรองได้
ครับผม
ฝากเบอร์
ส่งฟรีภาคอีสาน
ส่งพี่ภาคอีสาน
ครับผม
ภาคใต้ว่าไปบ่
ไปเบิร์ดครับ
เอาฝากเบอร์
ศูนย์แปดเจ็ดครับ
ว่า
สองสามเจ็ดแปดครับหนึ่งสี่ห้าครับ
จากไสอ่ะ
ห้อยไว้กาฬสินธุ์ครับ
หอยไว้กาฬสินธุ์เนาะ
ครับผม
อันนี้ของไผ่นอน
อันนี้เป็นตัวกันเลย
ต่อกันพี่อาเอาซื้อไป เอาขายเบิดแล้วบ่
ว่าครับ
เออ
จีบนะครับ
โอ้ได้ก็สิ้นเอา จักบาทเบียดถามถามเราไปอลอด
ถามไปตลาดถามถามมายืนเนาะ
ถามมายืน
จักถามผู้ใดเลย สามสิบสอง
สามหมื่นสองแม่ทองให้แม่
ห้าสิบห้าสิบ
ห้าสิบห้าสิบ
ใส่คุณสามารถ
ใส่ความสามารถเอา
พันพันตัว พันตัวกันตกลงกันได้
ตกลงกันได้คัน
แต่ว่าช่วงนี้มันใน หาเงินลอยก็ยาก
โอ้ยบ่ว่าละพ่อลุงเอ้ย เท่าไรก็ว่าหัน
สามสองครับ
สามสิบสองสามหมื่นสองพันบาทครับ
ครับกำลังได้เขียวครับ
อืม
แต่เขาว่าซื้อหน่อยหาเดือน
สีแดงจัดจัด
เออแต่ว่าพันตัว
สูงร้อย สี่สิบหยัง
สิบสี่สิบห้าบวกด้วย
สี่สิบห้าบวกขึ้นแล้วล่ะ
ย่างกี่ไร่ด้วยสายตาก็เรียกว่า
โลกมาครับ
เอาเบิ่งสีจะจัดครับ เปิดไปสามหมื่นสองครับต่อรองได้อีก เอาไขมังน้ำสีจะจัดเลยครับ
เดี๋ยวมันของงามของเป็นตะเลียง
ท้องบ่ท้องจักตรวจเอา
เออ
จักตกลงกันเอาเอง
เออตกลงกันเอาเองรุ่นเป็นรุ่นเอา
อ้าวฝากเบอร์พ่อลุง
เออสิมักราคาทองกันตรวจมันก็จะราคาขึ้นอีก
เท่านั้นละ เสียค่าตรวจละไผมัน
เออเสียค่าตรวจอีก หาเงินยากครับคุณผู้
เออเอาฝากเบอร์โทรพ่อลุง
ศูนย์แปดหนึ่งครับเก้าสองแปดหนึ่งเก้าสามสามครับ
อ้าวพ่อ
สมานครับคนใต้ครับ
อ้าว คนใต้มันหมันครับพ่อลุง
คนใต้ครับ
อืมเบิ่งเอา พ่อน้อม เอามาจากโตมัน เนี่ย แม่ท้องหรือว่าง แม่ที่ท้องว่าง แม่นี่เอาจากบาทพ่อลุงพ่อน้อม
สามมา
สามห้าแม่ท้องเด้
สามเก้า
สามห้ากับสาม ลุกขึ้นละ ลุกหาเงินหาทองได้ไหม อืม สามเก้าครับลุกขึ้น อือหนาตื่นเลย จักเดือนแล้วพ่อน้อม ตัวท้องแล้ว ตัวไหนอีก แม่ได้จักบาท สามหกวิตาตุ อ่อนซ่อนเลยครับมัน สูงร้อย สูสีร้อยห้าสิบหมด ตัวนั้นนี่ร้อยห้าสิบหรอกอืมเพียมไง ต่อรองในตัวโตนะพ่อน้อม อืม เออมีแตะง่วงงามๆของพ่อน้อมมือนี่ฝากเบอร์พี่น้องพ่อน้อม
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
หกห้าหนึ่ง
หกห้าหนึ่ง
สามสามหกแปด
สาม สามสามหกแปดพ่อน้อมจากสารคามมันหมันครับ ได้จักตัวลูกสาว เออเมียใหญ่ๆนั่นนะขายแล้วบ่ ขายแล้วเดี๋ยวจะตีหูนี่ เนี่ย เออ สองหมื่นหกนะครับ ไงก็ไง ขายแล้ว สองหมื่นหกพันบาท <laughs> เบิ่งนะพี่น้อง อ่าแม่ลูกเดียวนี่
แม่ลูกวะ
เอาจักบาท
แม่ลูกว่าหมื่นสี่ดิ
หมื่นสี่
เออ
ลูกแม่บ่
ลูกเสือ
ลูกเสือก
เออลูกเสือ
หมื่นสี่แม่ผสมไป
แม่ผสมแล้วยังไม่ได้ผ่านหัวตะซึ่ง
พอต่อซึ่ง
แม่หัวตะซึ่งเลย
หมื่นสี่ครับ
ต่อได้ต่อได้
ต่อได้อีก
ต่อได้อีก
เอาไอ้หมักน้ำหมื่นสี่ต่อรองได้อีกฝากเบอร์
ศูนย์แปดเจ็ด
ว่า
สองสามหกหกสี่สองเจ็ด
เอามันมันครับมันมันเอา ฮัลโหล แม่ลูก
แม่ลูกแซ่เจ็ดห้าร้อย
ว่าให้ต่อได้ดอกครับว่าได้เอาบอกเดือนนี้ดิ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยแม่ลูกแม่ลูกผู้
ลูกแม่
ลูกแม่ ลูกไผ่อ่ะลูก
บ่มีใบดอกลูกมัน
ลูกหลอดละละ งามอยู่
ว่ามันงาม
งาน ให้ลูกงามอยู่สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย เบิ่งเอา สูงร้อยสูงสี่ร้อยสี่สิบแม่มัน ลูกกับลูกแม่ครับ ไป ต่อรองได้อีก ฝากเบอร์
ศูนย์แปดสามสาม หกสี่ห้า ศูนย์เก้าหนึ่งมาจากอำเภอโพนทรายสวัสดีครับ
มันหมานครับมันหมานครับ
แม่ลูกเยอะกว่า
แม่ลูกปะเนี่ย
แม่นครับ
นี่ติดลูกวะน่ะ
นี่ลูกมันตัวหน่อย
ตัวน้อย เอาจักบาทครับ
ฮะ ว่าผมมาโทรไปถามมันว่ามันว่าสองหมื่นเก้า
สองหมื่นเก้าลูกกับลูกแม่ โค้งสั่งไง สูงร้อย สี่สิบห้าบวกขึ้น ผมว่าเราไว้ห้าสิบ ตัวน้อยเด้ตัวผู้คือตัวแม่น ตัวนั้นเท่าไหร่ครับ
หมื่นสาม
หมื่นสาม แม่สาว โอ้ให้ลูกงามเลยตัว ต่อรองได้ทุกตัวนะพ่อลูกเนาะ ฝากเบอร์ให้พี่น้องนะ
เบอร์เจ้าของงัวมันกัน ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดสี่เจ็ด
หกสี่เจ็ด
เจ็ด เจ็ดสี่เจ็ด
เจ็ดสี่เจ็ด
ห้าเก้าศูนย์แปด
ห้าเก้าศูนย์แปดเอามันหมานนะครับเด้อ
พอรักทำได้ไง
บ้านไหนก่อน
พอรัก
ครับผม เบิ่งพี่น้องขี้ต้ม สวัสดีพ่อลุง แม่สาวทั้งสองตัวบ่ แม่ใหญ่เอาจักบาทพ่อลุง
นี่ตัวสามสาม
สามหมื่นสามแม่น้อยเด้
ไม่ได้สิบสาม
แม่น้อยสิบสาม พร้อมสมไปนี่
สมสมแล้ว
อ๋อ ใหญ่สูงเธอเลยครับสูงร้อยสี่สิบบวกตัวใหญ่ ตัวนี้ร้อยสามสิบบวกคือดอก ตัวน้อย สามหมื่นสามอันนี้ หมื่นเท่าไรก่อนวะครับ หมื่นสาม ต่อรองได้ทั้งสองตัวแล้วพ่อลุงเนาะ ได้เมดมือ หลับทรงจังหวะกัน ฝากเบอร์ให้พี่น้องนะพ่อลุง มามีเบอร์มาจากไส
จากเกตุ
จากจัตุเอามันมาเด้อพ่อลุงเด้อลูกหลานยางก่อน
อันนี้ของผู้ใดจ้านี่
แม่ลูกครับ
แม่
สองเจ็ดครับ
สองหมื่นเจ็ด ลูกผู้หรือลูกแม่ ลูกผู้ สองหมื่นเจ็ด สีบักตาลสุก แม่ผสมอีกไปพอลุง
โอ้ยบ่เดียวบาท
โอ้โห ต่อรองไหนบ้างนี่
ได้ครับ
เอาฝากเบอร์โทรพี่น้องให้พี่น้องจะได้
แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
แปดห้าเก้า
แปดห้าเก้า
สี่แปดหนึ่งสอง
สี่แปดหนึ่งสอง มันหมานครับ เท้าเงาะผู้หากินหมานบัดดีครับบัดดีครับบัดดีครับ ท้ายแล้วเตียนนี่
มาเรื่องไทย
<laughs> เอาไปพอพอพอไทยกว่าเด้อ ของเสียโยกวะนี่
เอามาหมดแม่ลอย
สาธุเด้อ เมียนเบิดเนี่ย อันมูน่ะเขาขายตัวละเจ้าบาทอะมูเขาขีดสี
สามพันครับ
โอ้ย ตัวละสามพันมูเหลือดิเด้
โอ้นี่ตัวละเจ็ดเจ็ดตัว
เจ็ดหมื่นเจ็ดเอ้ยเจ็ดพันเจ็ด
เจ็ดพันเจ็ด
มูนั่นเด้
หมูนั่นตัวละหมื่นแน่ๆเนี่ยตัวสิบเอ็ดสิบสองไปนี่ละ
นั่นน่ะ อืม
หลายตัวยกมาหลาย
เอามาจากสนามใดเหรอมันก็จะเกิดมาขวดมาครับ
มาถึงง่ายเนาะ
เออ เขาเรียกเอา กับเสียโยน ตัวละบ่ถึงหมื่นตัวละหมื่นแน่ๆฝากเบอร์
ครับผมแล้วก็ครับ
ฝากเบอร์
ศูนย์เก้าหนึ่งครับ เจ็ดเก้าสองเจ็ดห้าหนึ่งแปดครับ
เสียโยแห่งอัศมาศ
ครับผม
มันมันอ่ะ สวัสดีอ่ะ ห่วย ตื่นกันเจ้าแม่สาว เอาเจ้าบาลานนี่
ตัวนี้ว่าหมื่นพันครับ
หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน อันนี้แม่ลูกวะนี่
ตัวนี้ตัวนี้ขายแล้วเหลือเมีย
เหลือแม่นี่เอาเจ้าบาท
แม่นั่นห้องที่แปด
สิบแปดผสมไป
ผสมไปวุ้ครับ
โอ้เง่าดีเลย สูงร้อยสี่สิบห้าบวก ยาวดียาวดี เดินเรียกเอามักตัวไหนเรียกเอา ฝากเบอร์ละ
ศูนย์หกสองครับหนึ่งสองสี่หกศูนย์ห้าแปด
อยากใส่ลูกได้
อยู่ร้อยเอ็ดนะครับ
อยู่เลยเอามันมานะลูกนะ ใส่เสียงงูเจ้าอ่ะ แม่นหมดเนี่ย คักเป้าบาท หัวเจ้าบาทตานี่ ตัวนั้นเด้ อืม ยังตัวใดบ้านนี่
เหลือแต่แม่ยี่ครับ
เอาจากบ้านแม่ใหญ่นี่
แม่ยี่ห้องไป สามหมื่นหน่อย
สามหมื่นหน่อย
เขาไม่ได้หลอดสามหลอดสามนี่แหละ
ๆมันก็รอดตัวตัวหนึ่งเขาขายสองหมื่นหาตัวพอบ้านข่อยรู้ว่ากันด้วย <laughs> โอ้ ใหญ่อยากโอ้ใหญ่ขักใหญ่เนี่ยสอง
คือ
<laughs> เออ เออต่อรองหน่อยที่เก่าเราอ่านเนาะเอาฝากเบอร์โทรให้พี่น้อง
ศูนย์แปดเจ็ดครับแปดหกหกสี่เจ็ดสี่หนึ่งครับผม
อ่ะมันมานะ
ได้แม่เราไปไว้แล้ว เอาอีจ้อยเปลี่ยนเอาแล้วล่ะ เอาอีจ้อยตัวโค้งสูง
บ่ดังนี่ก็ไม่ไม่ก็ก็ซื้อเลย มันมันง่วงก็ผิดเนี่ย
ไปไปลูกไป เอากำลังต่อรองกันเอาต่อรองกันไปอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวโมนั่น
พอพอได้ครับ หารอคนเป็นที่เอ้ยพอเดี๋ยวว่ากันดอก
หมื่นสองพันห้า
แม่แม่นผมเอาเลื่อนไปสามพันห้าครับ
เปิด
หมื่นสามพันห้า
หมื่นสามพันห้าร้อยบาท
ลูกตัวเมียครับ
ลูกตัวเมีย
ตัวเมียลูกตัวเมีย
ลูกตัวเมีย หมื่นสามพันห้าร้อย
ครับ
ตัวใดอีก
เขาเรียกครับ เบิดแล้วครับ
อ้าว
ขายออกแล้วพุ่มนี่นี่
ยังยังเท่านี้เห็นปะ
ครับยังคู่เดียว
ต่อรองได้อีก
ก็ได้เล็กๆน้อยๆครับ
ครับฝากเบอร์โทรให้พี่น้องนะ
ศูนย์เก้าสาม
ว่า
สามหกห้า หกสองหนึ่งสี่
เอามันมันครับ
ครับครับ
นี่บุญจันทร์เจ้าได้ขายสิบ่คือบอกไว้บับ ขายเท่าไหร่ยากไตอ่ะ เจ็ดพันสองร้อย เจ็ดพันสองร้อยคักเมื่อวานนี่ขายโลดมันจะได้กำไรห้าบาทเก่า
เวียดนามสี่พันห้าแต่ค่าน้ำมันห้าพัน
ห้าบาทจะได้ซื้อน้ำกินกับบ่ได้
ฮะ โอ้ยเอาโลดว่าแต่มันจะขาดขึ้นถ้าขาดขึ้นก็ขาดอยู่
ห้าบาทจะซื้อน้ำกินกับบ่ได้
เอาเท่าไรละเสียคุณ
สิบสองห้าร้อยนี่
ผสมไป
บ่ว่าแม่สาว
วัวแม่สาว
แต่กี่มันสี่หมื่นถึงซ้ำนี่
เออเท่าไรมันกันแล้วแต่ย่ามมันดอก
วันนี้ห้องสิบสองห้าร้อยยังไม่ได้
สูงร้อยสี่สิบอยู่ดอก หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย
แม่น
ยังตัวเดียวเนี่ยบ่
ย่างอยู่สี่ตัว
ใส่อีก
โคมหนึ่งนั่นโคมนั่น
โคมเดียวเจ้าบาท
โคมนั่นสองหมื่น
สองหมื่นลูกแม่บ่
ลูกแม่ว่าลูกตัวที่สองนี่
แม่ผสมไป
ว่า
อืม นี่ครับ
คนอีกแม่มันใหญ่นั่น
เฮ้ย
เก้านั่น
นั่นน่ะ
นั่นน่ะแม่น
เออโอ้ แล้วเขาเสียคุณปากเวอร์
ศูนย์แปดเจ็ด สองสามแปดหนึ่งสามสามสอง
มันหมานเด้อ เอาค่อยๆไปมันจะมันมันจะสวยเนาะ มีอย่างคือพากันอยู่เนียนอุบาทแต่ว่างเนี่ย
มักแน่นๆไหมครับ
แม่ลูกว่านั่น
ว่าครับคนละคอกคนละคอกเดียวกันคนละนี่อยู่
อาดาเอาสไลด์เนี่ย
ตัวนี้ว่าหกหมื่นหกพันห้าร้อยครับตัวน้อย
หมื่นหกพันห้าร้อย
ครับอยากก็ได้ฮอดมือแรกครับ
แม่แม่สาว
แม่สาวพ่อได้เซิงครับ
ตัวใหญ่เด้
ตัวใหญ่สี่หมื่นครับผม
ท้องเราวะ
ว่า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 ประกันท้องครับ
อืม
ซื้อเพิ่นมาเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็ตัวว่าเซิงแล้วก็เอาของเพิ่น
เอาควบเพิ่นเท่ากับตีท้องว่างอะไรก้อน
ครับผม
สูงบักกือหนึ่งเหมือนจะร้อยห้าสิบบวกเป็นต้นตัวใหญ่
นะเบิ้
อันนี้ร้อยสามสิบบวก ต่อรองได้อีก
ต่อรองได้
ฝากเบอร์
ศูนย์เก้าหกแปดสามสี่ห้าศูนย์หนึ่งสี่ครับผม
เสียแดง
ครับ
มันมัน
ครับผมขอบคุณครับ
ใส่ละทุกใบตากล้องคอยไปใส่ละอาบดาไป ฮะ
แม่ง่วย
โอ้ โอ้พอพันยังไงเขาไฟเอาแดง พ่อพันพ่อพัน ขายเหมือนหรอบ่ครับ สวัสดี
บ่ครับ
เออใส่ละงัวเจ้า
โอ้ยกำลังแรงขายกันอยู่
โอ้เอาให้ไปต่อกันไปสิ
ครับ
ไป เละเละได้คอยย่างครับบัดนี้ เอาชมบรรยากาศครับ เบิ่งงัว ไหลบ่ตลาดไหลเท่า อายขายเหมือนอาขายเหมือนเราบ่
ก็ค่ะ
ยังจักโต
ยังซีค่ะ
ใช่ล่ะ
นี่ค่ะ
อันนี้แม่ลูกวะนี่
แม่ทองค่ะ
แม่ท้องเจ็ดเดือนละอา
เอ่อนี่ก็ว่าจักว่าจักเดือนค่ะ
อืม เปิดจักบาทนี่
สองหมื่นหาค่ะ
สองหมื่นห้าพันบาท
เอาต่อใดต่อใดค่ะ
สูงร้อยสี่ที่บวก
ถึงว่าจะ
อืมครับบวกแน่ๆนี่ละ
ค่ะ
อ่าง ตัวไหนอีกอ่ะ
ตัวผู้นี่
ผูจักบาทอ่าน
ว่าอันสองพันห้าร้อยค่ะหมื่นสองพัน
หมื่นสองพันห้าร้อย
ค่ะ
หมื่นสองพันห้าร้อย หมดนอนแมนบ่
บ่ค่ะตัวตัวแดงใหญ่
เท่าไหร่นี่
ตัวนี้บ่จักคือกันค่ะของเขาเจ้ากับตัวตัวนี้
อืม ตัวนี้เท่าไหร่อ่าน
ตัวนี้ว่าห้องสองหมื่นหาคือกันค่ะ
สองหมื่นห้าอืม เป็นงัวเนื้อป่ะตัวนี้ ฮึงัวทอง
ว่าว่าเนื้อค่ะตัวนี้ว่าเนื้อ
อืม ต่อร้อยทุกตัวเนาะอ่าเนาะ
ต่อรองได้ทุกตัว
มามาจากไสอ่ะ
มาจากท่าตูมสุรินทร์ค่ะ
มาจากท่าตูม เอาเกียรติมาบ่บ่หมื่นนี่ เอาเกียรติมาบ่หมื่น
เรามาบ่บ่หนูคือว่าเห็นแล้วบ่มื้อนี้
ที่ธรรมดามากแม่ๆอยู่แถวนั่นละ
<laughs> แม่
เอาฝากเบอร์อ่ะ
ศูนย์เก้าแปดค่ะหนึ่งเก้าหกห้าหนึ่งเก้าสองค่ะ
เอามันหมานเด้ออาเด้อ
ขอบคุณค่ะ
สองหมื่นให้เอาหมื่นแปดอ่ะ บ่ไม่ได้ขายล่ะบอกกันยังไงเลยเออมันจะบ่ได้ต่อกันโดน
สาธุ ขายเมื่อเดียว
มาคำว่าหลอดหาพันมันมันบ่ได้เนาะมันมาซื้อมาเทิร์น
โอ้ยเหลือสองตัวไหม
ฮะ
แล้วเออบอกกันยังไง
ขายตัวไหน คู เนี่ยเอาเจ้าบาทคูเนี่ย
คู่นี้ตี คู่นี้ยาวสองหมื่นสาม
ตัวไหนกับตัวไหน
ตัวแดงกับตัวขาว
ตัวแดงกับตัวขาวเอาสองหมื่นสาม สองหมื่นสามกับตัวแดงกับตัวขาว ต่อรองได้ ฝากเบอร์ จำเบอร์เจ้าของกับว่าได้บ้านนี่
จำมือเจ้าของอะไรแล้วประสาทมาทำงานแล้ว ประสาทมาทำงานแล้วหัวหน้าอยู่นี่
ขายเจ้าบาทครับพ่อลุง หมื่นเอ็ด เออตัวหมื่นเอ็ดไหม ติ๊บติ๋ม
ในในพอจะหากล้วยไปเห็ดโต
ทุกอย่างหมด
กินกินกินได้อยู่แต่ว่าเขียวบ่ดีกินได้แต่ตับเว้ย
แถวหัวดีแล้วจี อันนี้จะส่งมาไว้นี่ ก็จะไปเฮ็ด พูดใหญ่เอารถละ
คิดว่า
บ้านบ้านบ้านหัวดงอยู่ไส
มันก็เห็นอยู่ดิ มันอยู่ใส่หัวดงนี่จะบน ว่าโซนไหน เนาะเราก็ว่าไปสารคามเลยเนาะ
ก็เห็นอยู่ดิ เป็นอย่างนั้น
มันบ่เวียดเด้อข้างเทิงนั่นน่ะ
ทั้งเทิงทั้งเทิง
เวียดบ่น่ะข้างเทิงมันบ่เวียดกระจกอะ
ตั้งลำไหม
บ่ได้อีกคิดแล้ว
คิดแล้ว
ถอยไปรวดถอยตั้งลำไม้เลย
หอยดักหอยดัก
บ่บ่เอา เอาจอย
มันบ่มีเฮ็ด
ระวังหันเด้อเอาเอ้ย ครับคลิปนี้ฝากต้อนพี่น้องซ้ำนี่ครับนี่คือบรรยากาศตลาดนัด น้องแกเลเท่านะครับ ขอให้พี่น้องมีความสุขสุขทุกคนสบายดี